สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งศูนย์ กับการอัปเดตพลัง นี่มื้อนี้ขึ้นมาหกล้านห้า แล้วก็อัปเดต ซัพพอร์ต เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้ก็คือเปิดแลกได้แต่แต่แต่บ่อันอันนี้บ่พอ อันนี้กำไรบ่พอ ตอนนี้ก็คือสามารถแลกได้แล้ว คืออันนี้เศษหนึ่งยี่สิบ คาที่นี่ก็ว่าขาดอีก ขาดอีกสามสิบห้าวิว สามสิบห้าวิวก็จะได้หิน หินปลุกตื่น เอาเลยตัวนี้ หินปลุกตื่น อชูราคาบูตู นี่หินปลุกตื่น อชูราคาบูตู อันนี้ก็สิมีอันนี้แหล้วของดี <laughs> สำหรับข่อยได้เลยนี่ แล้วก็อันนี้แนวไว้ถ้าด่วนเรียวไทม์ ด่วนเรียวไทม์ความเร็ว แล้วก็ตัวนี้เวลหนึ่งก็สิได้อันนี้แปด คันซื้อได้ คันซื้อเวลแม่นบ่ ซื้อเวล ซื้อเลเวล อันนี้ก็สิห้าร้อย หกร้อย บวกอีกสี่สิบ บวกอีกสิบเวลบัดนี้ ซื้อได้สองเทื่อก็เป็นร้อยแบงก์ก็สิเป็นห้าร้อยบาท อันนี้ห้าร้อย อันนี้ก็สิเป็นพัน <laughs> เก็บไว้ เก็บไว้ บ่ได้สนใจดอก เอาแต่หินปลุกตื่น แต่ว่าของดองคือบ่มีวะ เห็นไหม หินพัฒนงพัฒนานี่ก็บ่มี มีแต่ลูกแก้ว โอ้ย ตายแล้ว <laughs> ตัวละครข้อยก็เลย ยังเกาะไอ้ทะเลลึก ราชาทะเลลึก ราชาซีฟู้ด ห้าดาว ตัวนี้มีแต่สี่ดาว สี่ดาว โซนิก ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดโซนิกห้าดาว แต่ก็ยังอีกยาวไกล <laughs> ยังอีกอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ร้อยสิบ ร้อยสิบเศษ ร้อยสิบ ร้อยอีก อีกร้อยยี่สิบสองเศษ ก็สิขึ้นก็สิปั้นไปโซนิกห้าดาว แล้วก็สิเอาอันนั้น ก็สิเอาไอ้ อิหยังเกาะก็สิท่าเอาไอ้อีกเดือนหน้านี้บ่เอา เดือนหน้านี้บ่เอาแล้วก็สิไปท่าเอาไอ้ ไอ้ไอ้หยังเกาะวะ โกลิมบัสเออโกลิบัส เอส เอส อาร์ บวกแล้วก็ ก็สิไปท่าเอาอันนั้นท่าเอาเมทัลไนท์ อีกสองตัว สิจัดทีมก็สิเป็นประมาณนี้ สิวะ แต่ว่าอยู่ในนี้มันไอ้ไอ้ มันบ่มีโกลิมบาสว่ะ แล้วก็เมทัลไนท์อีก ก็สิเอาโกลิมบาส สมมุติเป็นโกลิมบาสเนาะตูมแล้วก็เมทัลไนท์ มีเมทัลไนท์ก็สมมุติว่าเป็น ชื่อใส่ละเด็กดองข้อย นี่จะเป็นเมทัลไนท์ สิมาใส่นี่เนาะ ก็สิเอาเมทัลไนท์มาใส่นี่ปึ๊บ แต่ว่าก่อนอ่านก็สิเป็นนี่ยืนยืนจั่งซี้ อันนี้ก็สิเป็นโกลิมบัสอีกสองเดือนเนาะอีกสี่เดือนก็สิเอาเมก็สิเอาเมทัลไนท์มายืนใส่นี่ ก็สิเป็นยืนจั่งซี้อันนี้ห้าดาวเนาะก็สิบัฟตัวนี้ บัฟทะเลลึกแล้วก็บัฟโกลิมบัสแล้วก็เอาเมก็สิเอาเมทัลไนท์มายืนหน้า ไอ้ ซี ราชาซีฟู้ดพู้นแหล้วอนาคต ก็สิเป็นประมาณนี้ทีม ก็สิบ่มีก็สิ ประมาณนี้ทีมข้อย อีกสี่เดือน หกเดือนสี่เดือน แต่ว่าก็ด้วงอีกบัดนี้โอ๊ยเยอะแยะ ด้วงก็สิ ซัพพอร์ตซื้อเพราะหยังว่าติ ซัพพอร์ตสิซื้อมาในศึกดวลฮีโร่ปีศาจ ดวลฮีโร่ปีศาจศึกดวล ก็สิเอามาใส่นี่ไว้ จะมาเล่นฮีโร่ปีศาจ กระบองเหล็กนี่นะอยากได้อยู่เดะกระบองเหล็กนี่ นี่แหม กระบองเหล็กนี่ แต่ว่าสามพันพู้นเดะ บ่เอาดอก <laughs> คันไอ้ คันมันบ่ลงไอ้นั่นก็สิ คันมันบ่ลงตู้ซัพพอร์ตก็สิเสียดายอยู่เดะ แต่สิให้ซื้อสามพันนี่ก็คือสิบ่ซื้อดอก อันนี้เราก็สิบ่มีหยังเฮ็ดแล้วมื้อนี้ ก็คือบ่ค่อยได้ลงคลิปดอกคุมื้อนี้มัน มันบ่มีหยังเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวข้อยสิไล่ข้อยสิเปิดซีรีส์ใหม่อยู่ เปิดซีรีส์ไล่ตบ ไล่ตบ มา อันดับพลังที่ข้อย ตอนนี้คือหกสิบละ อันดับพลังที่หกสิบ อยู่กิลด์เดียวกันตัวนี่ กิลด์ฮันสเตอร์ สู้ได้บ่วะ มีกาโลมีอันนี้ เลเวลก็สูสีเว้ย สองกัน หกร้อยสิบ โอ้ เร็วแท้วะ เร็วอยู่เดะ ตีความเร็ว โอ้ เขาเน้นความเร็วไปเลยตัวนี้ หกร้อย เร็ว เร็ว เร็วกว่าข้อยตัวนี้ ก็สูสีอยู่เดะ อันนี้ก็ได้ เน้นความเร็วเลยวะ สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสี่สิบ สี่ร้อย สี่ร้อยหกสิบ หำหด กระสอบทรายข้อยตัวนี้ <laughs> กระสอบทรายหกล้านเจ็ดเนาะ โอ้ ของเจ้าคือ แทงท็อป ลองเบิ่งแทงท็อปก่อนนะ เอาเขา เขาเจ้าถอดตัวบ่วะ เขาเจ้าถอดตัวออกได้หิเนาะ โอ้โห เร็วกว่าอีก คอเกียโล แทงท็อป มา โซนิกฝังสีเงา อยากกระทืบแทงท็อป มันเป็นหยังดอก อยากกระทืบแทงท็อปมาสเตอร์หินะ ราชาซีฟู้ด ตูม เอาไป โซนิกฝังสีเงา โช อะไรโอ้ มีอะไรตีให้กันเลย โช โอ้ เก้าแสน มาถึงคิวข้อยแล้ว โซนิกฝังสีเงา โอ้โห สี่เม็ด เยี่ยม ตูม สะท้อน <laughs> หกล้าน สะท้อนหกล้านตึงๆ สะท้อนแห้งโพด เอาถือกัดก่อน ตาย มา ราชาซีฟู้ด ตึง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  มาแล้วโซนิกฝังสีเงา ไซโคเคสึโชเรียบร้อย มาบัดนี้ มาเรียกแลนไกล <laughs> มาเรียกแลนไกล ตูมตูมเอาโอ้โหราชาทะเลหรือข่อย เม็ดเจียมไหม ตูมขาบสิทธิ์ ตูมโอ้โหสะท้อน บ่ได้กะหน้ามือข้อยเลย เห็นเด้เขาเจ้าถอดตัวออก แปดเก้าล้านเขาเจ้าก็ อันนี้เขาถอดตัวออกอันนี้ เจ้าก็สิปั้นสุดจ้ะวะได้แปดล้านพู้นนะ พลังแหม พี่นายดี ข้อยเคยตีแล้วบ่วะ พี่นายดีนี่ เจ้าคือบ่มีตัวเอเอดาวบวกวะ นี่ โอ้ย ตึงแต่ว่าทีมนี้ไหม ทีมในฝัน ทีมในฝัน เกียโร่แล้วก็ ขาดหยังนี่ขาดอันนั้นเนาะ ขาดไปเมลเนาะ เมลซากาดมาแทนอันนี้ แต่พูดถึงว่าข้อยมัก มักเมลกับอันนี้ข้อยมักอันนี้เดะเกียโร่พี้เดะ เอาเกียโร่มายืนกับอันนี้ มายืนกับไอ้แท่งไอ้ก็กับ ราชาซีฟู้ดนี่ แฟตความเร็วเท่าใดวะ หกร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับอัปเดตพลังแล้วก็แทงซัพพอร์ต ก็อีกบ่โดนก็สิได้ อีกประมาณอาทิตย์หน้า อีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สิได้ เพราะว่าอันนี้มันสิ้นสุดวันที่ วันที่สาม ที่สามเดือนหน้า อีกอาทิตย์หน้าก็สิได้แล้วมั้งนี่ ไอ้ หยังเกาะ ไอ้ ด้วงนี่ ด้วง โอเคครับ ไปแล้วครับ